สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ค่ะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ดิฉันกนกวรรณเอ็นอ่อนค่ะ ช่องทางการรับฟังรับชมนะคะ ทาง FM 99.5 AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ และทาง YouTube ช่องรายการ Vintage Hit Song สำหรับวันนี้เราก็ยังมีสาระดีๆ ที่จะนำมาเสนอค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันฟังนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกำเนิดมหาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์กับอนุสรณ์เจ้าฟ้าวไลยลงกรณ์ผู้ทรงอุปถัมภ์การศึกษาค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะมาช่วงพักรบพบพัฒนาค่ะ วันนี้เราจะลงไปที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลและเครื่องจักรดำเนินการโครงการต้นแบบนทหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่ของหน่วยดังนี้ 1. ดำเนินการวางระบบท่อน้ำแปลงปลูกอ้อยสายพันธุ์หยวนเจียง 2. ดำเนินการผูกสายเชือกเพื่อเกี่ยวยอดเมลอนกับสายเกี่ยวยอดในโรงเรือนสาธิตการปลูกเมลอน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา ราษฎรในพื้นที่และกำลังพลหน่วยเข้าศึกษาดูงาน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านศรีมงคลหมู่ 8 ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ทั้งนี้ทั้งนั้น เรานักรบสีน้ำเงินอยากให้ประชาชนมีการกินดีอยู่ดี ก็จะลงไปช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านไม่ว่าจะด้านสร้างถนน การปลูกพืชผักสวนครัวให้ประชาชนมีรายได้ เพิ่มพูนรายได้ พักฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาสู่รายการ Vintage Hit Song ค่ะ ว่ากำเนิดมหาลัยวไลยลงกรณ์ในตอนต้นที่ว่า เจ้าฟ้าวไลยลงกรณ์ทรงมีคุณูปการด้านไหนบ้าง พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ